ขอบคุณเอฟ
อะไรเนี่ย
ซีทุกท่านสวัสดีค่ะ
จะขนอะไรไปไหน
เดี๋ยวยังลงคลิปไม่หมด
เดี๋ยว
ทันเลยบอก
เดินไหมย่า
ตอนนี้กุญแจหาย
ย่าทำอะไรหาย
สวัสดีค่ะสวัสดี
นี่
เอฟ ซี
ไม่รู้เขา
จะไปไหน
เอาแล
ขโมย
นะคะกินข้าว
้ว
จะไปบ้านป้ายุพินแต่ไม่มีกุญแจ
อิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็
เอา
อ้าว
จะมีอะไรอีกนะคะเห็นรถตุ๊กๆมา
แล้วจะไปหาที่ไหน
จะไปบ้านลุงเต่าไม่รู้สิกุญแจไม่รู้ไปไหน
จอดนะคะ จะมีอะไรเซอร์ไพรส์นะคะ
นั่นแหละก็ต้องหากุญแจให้เจอก่อนนะ
เออมันก็ไปไม่ได้นะกุญแจ
ย่าคิดดูซิย่าไปไว้ตรงไหน
ย่าก็เอาไว้ในรถนี่แหละ
ตอนนี้นะคะยาชีก็หากุญแจืนะคะ
อ ม
หาเบิ้งอยู่ในกระเป๋านุยะ
ขโมยเข้าบ้าน ขโมยเข้าวังบอก
หาดูในกระเป๋าสิ
แล้วเขาไม่เอารถไปนะเขาเอาแต่แค่กุญแจไป
อืม
ปกติรถจะหายนะกุญแจยังอยู่นะเนาะ
เออ
อืม
เพราะมันอยู่กับตัวเรา
อันนี้กุญแจหาย มันก็ไม่ได้ไปไหนแล้ว
เอา เอา
คอยบ่แม่นเล่นดอกจาโด
รถก็มันกุญแจก็มีอันเดียวแบบนี้
ไปดูไปปลุกเลยย่า
ถูกยอมยอม
เปิด
ทำไม
เป็นอะไร
ฮะ
ฉันรู้สาเหตุแล้ว
หมดแรงเหรอ
ว่าทำไมรถป้าแถวบ้าน
เออ
เร่งไม่ไป
เออ
เห็นแล้วเหรอ
เป็นยังไง
มันเป็นเพราะอะไร
มาดู
เห็น
มาดูทุกคนเอากล้องมาดู
เอา
เออ
มา
เจอแล้วเหรอ
นี่
อืม
เขามี speed เร่งอยู่ตรงนี้
อ
อ่าแล้วแก
คุณอินทิราเนี่ย
ืม
ไปล็อกไว้
อืม
เอาไปล็อกเบอร์หนึ่ง
อืม
อ่ะ เบอร์หนึ่งได้ขนาดนี้
อ๋อ
อ๋อ มันมีเบอร์หนึ่งเบอร์สอง
อ่าอ๋อ
โอ้
ทีนี้
เออเออ
ทีนี้คอยทำเบอร์สองเด้อ
เออ
อืม
นี่เบอร์สอง
เออ
โอ
นี่เบอร์สอง้ อ่ะต่อไปเบอร์สามนะเบอร์
เออเบอร์สามเบอร์สามเออ
เกือบแล้ ว
ถามเออ
เกือบจะเอาไปร้านซ่อมแล้
ที่แรกก็ไม่รู้ เออ
ว
โอ
ทำให้ป้าไทย้บ้านโอ้ยเป็นทุกข์อยู่หลายวัน
ย เครียดมาตั้งแต่ ได้รถมา
ไม่เรามีประสบการณ์รถเราขี่ประจำ
เออ
เอ
เหรอ
เออเหมือน
อ
ค่อยก็ยัง
รถคันนี้เหมือนกันใบเงิน
เออเออ
เหรอ
อ่า
เออ
ใบเงินมันมีอีเกียร์เห็นไหม
ไหนไหนพี่แอนมี speed
ถ้า
ไหน
ตรงไหน
เกียร์นั้นอะลง
อ่ะบอก speed เขา
อ๋อ
นี่
ก่อน
นี่
เออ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 
ไหน
เจ้าต้องเอามาตรงนี้
เมื่อกี้พี่แอนไปมี speed หนึ่งเหรอ
ใช่ก็ฉันเห็น speed หนึ่งฉันรู้เลย
อ๋อ โอ้โห
แล้วฉันก็เลยบอกอืม
เออ
มันเที่ยวเหลือเกิน
เดี๋ยวไปดูของค่อยที่ค่อยยังไม่รู้เลย
เออไม่ต้องไปนั่นแหละ
ไปทำไมอ่ะมาขี่มาขี่
ก็ด่า เออรู้แล้วว่าไม่ต้องขี่จับคลิปอยู่
ไม่ ไม่ขี่เลยขี่เลยจะได้รู้เอาวางไว้วางไว้
โอ้ย
โอ้โห
มันทุกข์ตั้งหลายวัน
มีบอกว่า ไปสวนลุงเต่าไปไม่ถึงกลัว
เออ
เออ
หมดกลางทาง
เออพอมาเร่งไป
เออ
เป็นไงเป็น
ขึ้นไ
เออ
ไงเออ
ง
โอ้ยิ้มได้แล้ว
ไปคิดว่ามันเป็นอะไรเขาประกอบผิดหรือเปล่า
จำไว้จำไว้จำไว้นะ
เออเออ คนไม่เคยมี
อืม ตอนแรกกังวลว่าแบตเตอรี่มันไม่ด
เออีเสื่อมหรืออะไร
ค่อยก็ไม่รู้เลยนะถ้าเจ้าไม่พูดค่อยก็ไม่รู้นะ
เสื่อม อ้าวคนนั้นก็เหมือนกันอีก
เอา เอฟ ซี ดาด้าเป็นเหมือนกัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเสืออย่างนี้เนี่ยมันเล่นไม่ขึ้นเลย
จริง
อืม
เออก็มันแค่เบอร์หนึ่ง
นี่แหละมันจะมีปุ่มเร่ง
อ๋อ
ปรับเปลี่ยนมีสามจุด
ไป
คือไปแบบธรรมดา
เออ
ไม่ต้องเร็ว
ป้าดาก็ไม่รู้ใช่ไหมป้าดา
ไปแบบเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สาม
ฮะ
ป้าดาก็ไม่รู้ใช่ไหม
นี่ไง
ไม่รู้ค่อย
โอ้
เนี่ย
ไม่รู้เลย
เนี่
เออ
อีกคนหนึ่ง
ยดาด้าก็ไป
เออ
เออ
อันนี้เกียร์สามนะ
เออ
เออ
อันนี้เกียร์สองอันนี้เกียร์หนึ่ง
เออ เออ
โอ้
โอ้
นี่ดาด้าถ้าอยากไปเร็วเนี่ยเนี่ยใช้เกียร์สามเลยนี่
เออโหถ้าเกียว
ย
เออ
สามนะปื้อเลยของป้าดา
เออ
โอ
เออ
เนี่ยเกียร์สามเลย้เด้อ
เออเอ
ขอบคุณค่ะ คนไม่
เผลอเผลอหนู
อ
เคยมีไม่รู้
ฟุ้ง
เออ
นมป้าไทยบ้าน
นี่ต้องดูเกียร์ตรงนี้นี่นี่นี่มันจะมีคนหนึ่งทางสาม
เราไม่เคยมีเราไม่รู้นะ
รู้แล้วรู้แล้ว
ค่อยก็ไม่รู้นะว่า
ไหนของตัวเองอยู่ไหนอ่ะ
มีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์
ฮะ
ไหน
นี่ไง
สาม
เกียร์
ที่แรกค่อยขี่อยู่เกียร์
ของ
เ
นี้
ของของป้าไทย
ออ
มันมีมันมีสามขยักมันก็มีสามขยักเหมือน
บ้านอ่ะ
นี่นะคะค่อยก็ไม่
กันแต่
อืม
เคยรู้
ค่อยไม่เคยมีเนาะ
ของป้าไทยบ้านจะมีเป็นเลขขีด
อืม
เออ
ของนั้นน่ะเขาจะมีตัวเลข
เลขโรมัน อ่าของปัจจุบันเป็นเลข
เออนี่ไง
โอ้โ
โรมันเป็นขีด
เออเออ
หเอฟ ซี ดูถอยรถมาอย่างดีเลย
ดีนะ ดีนะให้พี่แอนขี่ดูอ่ะ
เนี่ยดีแล้วไม่ขนไปก่อนน่ะ
เออ
นั่นไงเอารถไปใส่แล้ว
ไม่งั้นอายเขาแย่เลยนะ
อายอายเลยหน้าแตกเลยงานนี้
ไม่เขาก็คงจะไปดูแบตไปดูอะไรล่ะเขาก็คง
เอ อช่างก็บอกเอ๊ะช่างก็ใส่ถูกแล้วนะ
ดีไม่ดีนะเขาจะซ่อมแล้วก็เขาก็จะว่านั่นเสียนี่เสีย
เออ
โอ้ยคนไม่เคยดูก็ไม่รู้ไม่ได้
อ่าถอยรถมาเกอร์เลยทีนี้แอน
ถอยรถมาเกอร์เลยงานนี้โอ้ยเนาะ
จะไปอยู่แล้ว
เอฟ ซี เนี่ยถอยรถจะพาป้าไทยบ้านไปนะ เอฟ ซี เอ้ยดู
หน้าเราไม่น่าขี่ไปมันถึงสอง
อะไรนะไม่ได้อะไรนะไม่น่าอะไรนะ
นี่แหละสวเนี่ยจะไม่ใช่ไปช่วยกันดูแลก็เป็นอย่างเงี้ย
เออ
นะเออ
ไปไปต่อ
อ่ะไปต่อดอกปะเทือดอกปอเทืองไป
ทุ่งปอเทือง
โอ้โหป้ามีภารกิจให้พวกเราทำ
ก็ เดี๋ยว
อืม
ไม่เอาขึ้นรถแล้วเหรอ
หัวก้อนเลยเด้อ
ไม่ต้องขึ้นรถแล้ว
เขาบอกว่าเรียกมาเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถ
ไปต่อทุ่งปอเทืองก่อน
ไปไปต่อที่นู่น
ต้องรีบลงคลิปก่อนสิบเอ็ดโมงเนี่ย
เออ ดอกปอเทืองขึ้น เนี่ยป้าแตนก็มี
ตอนนี้นะฮะก็
ภารกิจให้พวกเรานะขุด
เห็นได้ชัดว่าทุ่งปอเทืองของเราเนี่ยงอก
ปอเทืองนะฮะ อืม
เร็วมากนะฮะโตไว
เราจะเห็นที่แบบว่า มันยังมีดินเนาะที่ว่า
ไอ้
มาไม่ถึง
ไอ้หญ้ารูซี่น่ะปลูกก่อนแต่ไม่โต
ไม่โต
เออแต่พอปอเทืองปลูกทีหลังสูงกว่าแล้วนะฮะ
โอ้โหสูงกว่าแล้ว
เออนะคุณผู้ชม
แสดงว่ามันขึ้นดี
มันขึ้นดีแล้วบางจุดก็แน่นเกินไป
อืม เออบางจุดก็แน่นเกินไป
ป้าแตนก็เลยจะให้พวกเราเนี่ยย้ายนะฮะ
ย้าย
ย้ายจากจุดที่มันแน่นๆแบบนี้เนี่ยนะฮะ
อ้าวจิ้ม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 ตามที่ว่ามันไม่ค่อยมี
อ่า ไปปลูกตรงจุดอื่นที่มันไม่ขึ้นเนาะนะฮะ
ไปปลูกตรงจุดอื่นนะ เอฟ ซี อืม
เออเราคิดวิธีได้แล้ว
ว่า
ไม่ต้องหาไม้แหลมไม่ต้องหาไม้ไผ่ไม่ต้องหาเหล็ก
มือ มือจิ้ม
ช้อน
อ๋อช้อนบ่
ช้อนง่ายที่สุดเลย
เออเอา
ใช้ช้อนสแตนเลสแข็งๆนะ
อ๋อ
เอาปลายช้อนงับแล้วก็ไอเนี้ย วางลงไปแล้วก็เอาช้อนปิดเลยอ่ะ
ไม่แบบของของของใครของมันเลย
เออ
ไม่ต้องยุ่งเนาะเพราะว่า
จริงๆง่ายสุดเลย
มันจะได้
หากระแป๋งหรือถาดมาคนละอัน
ใช่
เออแล้วก็เอาช้อนเนี่ยงัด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 เอาดินให้มันติดมาด้วยใส่ถาดใส่จานของเราไปแล้วเราก็ไปย้ายไปอยู่จุดอื่น
เออ จ้ะ เมน เมน
อืม
นี่ค่ะเพราะว่าบาง
นึกถึงอะไรรู้ไหมที่เราหาเห็ดเผาะน่ะ
อืม เออ
เออนึกนึกถึงแบบนั้นเลยคุณผู้ชมนะ
อืม อันนี้ที่มารวมกันน่าจะเป็นน้ำไหลแน่นอนเลย
น้ำมันไหลมานะฮะจะจะเห็นว่าบางจุดมันยังไม่มี
น้ำมันไหลมานะเอฟซี เนาะมันก็เลยมารวมกันเยอะ
อันนี้แปลงนี้ภาษาวาน
นะ เออนี่นี่ของเราก็ประมาณนี้นะ เอฟ ซี ดูที่เราหว่าน นี่ก็พอได้อยู่นะ เอฟ ซี พอได้อยู่เนาะ เออมันจะไปหนาตรงมุมนู้นนู่น
แล้วพอมันเจอน้ำท่วมมันก็เลยเน่านะฮะบางจุดมัน
นะ โอ้โหดูของเสือดูของเสือ
มันต้องรีบทำให้ได้
โอ้โหเสือนี่แบบเป็นกระจุกเลยนะเสือนะ
เนี่ยที่น้ำมันไหลมาตอนนี้มันเน่าแล้ว
เออ
น้ำมันขัง
น้ำมันขังมารวมกันเนาะ
น้ำมันขังคุณผู้ชมนะฮะ
อืม
ส่วนแปลงนี้เป็นของปุ๊นะฮะ
เออ อันนี้เสือหวานนะ เอฟ ซี ดูเต็มเลย
นะครับ
น้ำมันไหลมามารวมกัน
น้ำมันพามาน้ำมันพามา
อืม เนี่ยอ่ะอันนั้นตรงตรงตรงทางที่เข้ามาเราก็ต้องขุดออกนะ
ต้องขุดออกต้องขุดออก
เออ
นะตรงทางเดินขุดออกเลย
ใช่ เราก็จะไปปลูกตรงจุดที่ว่ามัน
เพราะว่า ตอนนั้นอ่ะไม่มีเชือก
มันไม่มีเชือก
เออตอนนั้นอ่ะไม่มีเชือกขึงแนวก็เลยมั่วนะครับ
เออ
หวานมั่วนะมันก็เลย
<laughs>
นะไหลมาตรงทางเดินด้วยนะฮะ
โอ้โห อุ้ยแต่ว่าเราเราก็หว่านสวยอยู่เด้อ
สวยสวย
เนาะ เออ
แล้วก็
เราก็หว่านสวยอยู่นั่นนี่
อยากให้มันออกมาสวยทุกคนแหละเพียงแต่ว่าบางครั้งมันก็ต้องมี
เออ อืม
ปัญหาบ้างเนาะเราก็ตามแก้กันไปนะฮะ
ใช่
เนี่ยอย่างนี้ไม่งอกเลยเนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยโดนน้ำท่วมก่อนเนาะ
มา เออนะ ป้าก็ให้พวกเรา มาช่วยกัน
คาดว่าวันนี้คงจะได้ทำเนาะตอนช่วงเย็นเนาะ
ใช่ ช่วงเย็น
อืมอาจจะไลฟ์สดทำไปเลยตั้งแต่ห้าโมงไปเลยเนาะ
อ่ะ อืมอืม
อืมเพราะว่าไม่งั้นไม่มีเวลาแบบ ถ่ายคลิปต้องวิ่งไปลงคลิปแล้วก็มาทำต่ออย่างเงี้ยอืมเดี๋ยวจะบอกป้าว่าเออสักห้าโมงลุยเลย
ใช่ เออลุยเลยเนาะ
อืมไลฟ์สด
อุ้ยสวยวันนี้แดดก็ออกด้วย
ยาวๆไปเลยนะฮะ
แดดออกเปรี้ยงๆเลย เอฟ ซี เอ้ย
โหของแอนตรงนั้นสวยเนาะ
สวยไหม
ริมทางเดินอ่ะใกล้ๆถนนเกษตรอ่ะ
เออ สวยเนาะ
เออ
เออ
อ่านะก็ประมาณนี้นะคลิปนี้คลิปที่เท่าไหร่แล้วจะ
เอายาชิเจอกุญแจยัง
ฝากชมให้กำลังใจนะติดตามให้ด้วย
อาไปอยู่ที่ไหน
ฮะ
โอ้ยาชิเจอกุญแจแล้วเสือ
เดี๋ยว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 
เจอที่ผ้าห่มจากที่เดินหา โอ้ย เดินไปจมไปใครแกล้งเนาะมันไม่มีใครแกล้งเลย
จากจากตอนแรกบอกว่าหากุญแจไม่เจอแต่จะไปบ้านสวนลุงเต่า
ใช่
หาเจอ
อืม
แต่ไปแล้วก็กลับมาเห็นแล้ว
แล้ว อ๋อรีบมานะคิดถึงไปนาน
เออเอาเอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากเจอแล้ว
รีบไปรีบมา
เจอแล้วค่ะ
ฝากติดตามให้กำลังใจชมคลิปย้อนหลังนะครับมีเวลาพรุ่งนี้เจ็ดโมง
อ่า ครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ที่จะตื่นเช้าดาววันนี้อากาศ